สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซีย หลังทีมชาติไทยพ่ายให้กับทีมชาติอุซเบกิสถานไป 1-4 ในนัดอุ่นเครื่อง และคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซีย ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังทีมชาติไทยพ่ายให้กับทีมชาติอุซเบกิสถานไป 1-4 ในนัดอุ่นเครื่องจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ในวันที่ 3 มิถุนายนนี้ คงจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก เป็นการปะทะกันของทั้งสองทีมที่กำลังมองหาองค์ประกอบที่ดีที่สุด เพราะว่าในนัดล่าสุด ทั้งอินโดนีเซียและไทย ต่างก็ประสบความพ่ายแพ้ในสกอร์ที่สูง อินโดนีเซียแพ้กับโอมานไป 1-3 ขณะที่ไทยแพ้กับอุซเบกิสถานไป 1-4 มุมมองท่านต่อมาครับ ในการแข่งขันกับทีมระดับเอเชีย ทีมจากอาเซียนยังคงต้องทำงานอย่างหนัก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผลการแข่งขันของทีมชาติไทยนั้นแย่กว่าของพวกเราอีก แม้ว่าพวกเราจะต้องการรักษาสมดุลของสกอร์เอาไว้ก็ตามเถอะ แต่ทำไมทีมชาติไทยถึงถูกสังหารแบบนั้น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยกำลังสับขาหลอกอินโดนีเซีย จงระวังเอาไว้ให้ดี ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า พวกเขายังคงมีโอกาส แล้วทีมชาติของพวกเราล่ะ เป็นเพราะไซมอนแท้ๆ คอมเมนต์ท่านมาครับ ชาติอาเซียนยังคงไม่แข็งแกร่ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หวังว่าทีมชาติอินโดนีเซียจะสังหารทีมชาติไทยได้นะ มุมมองท่านต่อมาครับ ตอนนี้ทีมไทยก็เหมือนกับทีมมาเลเซีย ยังคงมองหาสไตล์การเล่นและทีมเวิร์กเพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งยังคงถูกเก็บซ่อนเอาไว้ ก็เหมือนกับทีมอินโดนีเซีย ที่ความแข็งแกร่งยังคงเป็นปริศนา ดังนั้นพวกเราจงอย่าประเมินทีมอาเซียนต่ำเกินไป ใครจะรู้ล่ะว่าหนึ่งในทีมเหล่านี้ อย่างไทย มาเลเซีย หรืออินโดนีเซีย อาจจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็ได้นะ มาร่วมกันสวดภาวนา ขอให้พระเจ้าอวยพร ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า เอลดอร์ โชมูโรดอฟ ในวงเล็บเจนัว สุดยอดกองหน้าของทีมอุซเบกิสถาน ได้รับการรายงานว่าเป็นเป้าหมายของทีมยูเวนตุส ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมชาติของพวกเรายังไม่เคยเล่นเต็มที่ 100% เลย ยกเว้นเสียแต่ว่าพบกับทีมมาเลเซีย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เหตุผลก็คือ ความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องในการทดลองทีมของไทยทำให้ชาวเน็ตอินโดนีเซียประเมินค่าพวกเขาต่ำเกินกว่าความเป็นจริง คอมเมนต์ท่านมาครับ การประเมินทีมชาติไม่เหมาะที่จะใช้เกมอุ่นเครื่องเป็นตัววัด แต่ควรจะใช้เกมการแข่งขันนัดจริง เพราะว่าเกมอุ่นเครื่องมีเอาไว้เพื่อทดสอบตัวผู้เล่นของโค้ชเพื่อมองหาเทคนิคที่เหมาะสมสำหรับทีม หรือมองหาผู้เล่นที่เป็นตัวหลักไม่ใช่เพื่อชัยชนะ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ในอดีตทีมชาติของพวกเราก็พอๆกับทีมชาติอุซเบกิสถานนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ในที่สุดก็มีบางสิ่งบางอย่างที่แย่กว่าอินโดนีเซียแล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไทยแพ้ 1-4 อินโดนีเซียแพ้ 1-3 ก็ยังจะมาดูถูกกันได้ เป็นกองเชียร์ที่มีวุฒิภาวะกันหน่อยเพื่อน แพ้หรือชนะก็สนับสนุนกันต่อไปเพื่อประโยชน์ของทีมชาติ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ชาวเน็ตไทยมีความอดทน ยังเชื่อมั่นในกระบวนการ ถือเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าพวกเขาเพิ่งจะปรากฏตัวในการแข่งขันระดับนานาชาติเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น หลังจากที่ห่างหายไปนาน ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า ถือเป็นโอกาสอันดีสำหรับพวกเรา ทีมชาติไทยขาดดาวดังไปหลายคน ไม่ว่าจะเป็นชนาธิป ธีรศิลป์ และก็ธีราทร ดาวรุ่งของอินโดนีเซียสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกเขากลับมาแข่งขันอีกครั้ง หลังจากแข่งขันไปเมื่อวาน แต่พวกเขากล่าวว่า พวกเขาใช้ชุดผู้เล่นที่แตกต่างกัน บางทีทีมชุดนี้อาจจะเป็นทีมไทยชุด B หรือชุด C ก็ได้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โอ้ กลายเป็นว่าทีมไทยอยู่ในระดับเดียวกับอินโดนีเซียแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยจะทำผลงานได้ดีเมื่อมีธีรศิลป์แดงดา คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมไทยจะเอาจริงตอนที่พบกับอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยนำผู้เล่นไปทั้งหมด 41 คน พวกเขายังคงหาองค์ประกอบที่เหมาะสมเหมือนกับอินโดนีเซีย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า แม้ว่าทีมไทยจะเป็นทีมที่ทีมชาติอินโดนีเซียเอาชนะได้ยากมากที่สุด แต่อุซเบกิสถานกลับสังหารได้อย่างเลือดเย็น ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังเห็นคอมเมนต์ของแฟนบอลไทย เกี่ยวกับทีมชาติไทย หลังแพ้อุซเบกิสถานกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นแอดมินเพจกล่าวว่า ทีมชาติไทย แพ้ให้กับทีมชาติอุซเบกิสถานไปอย่างขาดลอย 1-4 ในนัดอุ่นเครื่อง แต่ชาวเน็ตของไทยยังคงให้กำลังใจ และไม่เปรียบเทียบกับโค้ชคนเก่า แม้ว่าจะไม่รู้ว่าพวกเขาพูดอะไรกันบ้าง แต่ถ้าดูจากอิโมจิแล้วก็พอจะอธิบายได้ มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นโพสต์ที่ดีเลย เป็นการเตือนตัวเอง เยี่ยม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ชนะก็ปลื้มเปรม แพ้ก็ด่าเละ นั่นคือแฟนบอลอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากเปรียบเทียบกับครอบครัว ประเทศไทยก็เหมือนกับครอบครัวที่เรียบง่าย สอนแต่สิ่งที่ดีๆให้ลูก ถ้าหากลูกทำผิดก็บอก แต่ก็ยังคงให้กำลังใจไปด้วย ถ้าเป็นฟุตบอลอินโดนีเซีย ก็เหมือนกับพ่อแม่ที่ทำงานหนัก อิจฉาตาร้อน ลูกของตัวเองต้องได้เป็นที่หนึ่ง ถ้าหากลูกดื้อรั้น ก็จะถูกทรมาน นั่นคือสิ่งที่ฟุตบอลของพวกเราเป็น ถ้าหากจะเปรียบเทียบกัน ทั้งโค้ชและนักเตะ ต่างก็งงกับความคิดของเหล่าบรรดาชาวเน็ต ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า ยังจำได้อยู่เลย ทีมของยันโตบัสนาแฟนบอลชาวไทยเข้ามายังในสนามเพื่อรับชม และสนุกไปกับเกมการแข่งขัน ไม่ได้หวังให้ทีมเจ้าบ้านชนะเพียงอย่างเดียว มันแตกต่างจากที่นี่ ถ้าหากพวกเขาพ่ายแพ้ หลังจากการแข่งขัน สนามก็จะลุกเป็นไฟ แล้วอินโดนีเซียจะพัฒนาได้อย่างไง ถ้ายังคงเป็นแบบนี้ต่อไป คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากเป็นที่นี่ ชนะก็จะเป็นปลื้ม แต่ถ้าแพ้ก็จะถูกบูลลี่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ขอแสดงความนับถือทีมชาติไทย บ่อยครั้งที่พวกเขามอบถ้วยแชมป์ให้กับเหล่าบรรดากองเชียร์ของพวกเขา มันเป็นเรื่องปกติที่ชาวเน็ตจะแสดงออกแบบนั้น และพวกเขาก็ยังคงมีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป มุมมองท่านต่อมาครับ แฟนบอลอินโดนีเซียควรจะเป็นเหมือนกับแฟนบอลไทย แพ้ก็ให้กำลังใจกัน ไม่บูลลี่หรือไล่ออก รู้สึกอับอายเมื่อได้เห็นกองเชียร์ของประเทศเพื่อนบ้านมีวุฒิภาวะ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า นี่แหละที่เรียกว่าชาวเน็ตผู้ชาญฉลาด เยี่ยมเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอแสดงความนับถือประเทศไทย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ชาวเน็ตไทยไม่ได้เป็นโค้ชโซเชียลมีเดีย คอมเมนต์ท่านมาครับ ชาวเน็ตไทยมีวุฒิภาวะ ไม่เหมือนกับของพวกเรา แพ้แค่เกมเดียวก็ไล่ออกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อาจจะเป็นเพราะว่าอันดับของทีมชาติไทยค่อนข้างดี ในขณะที่อันดับของอินโดนีเซียในปัจจุบันคืออันดับที่ 173 บางทีชาวเน็ตอาจจะรู้สึกหงุดหงิด เพราะว่าอันดับตกต่ำ <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ ไทยและอินโดนีเซียอยู่ในระดับที่แตกต่างกัน ไทยอยู่เหนืออินโดนีเซีย ไม่จำเป็นต้องมาโต้แย้งกัน ให้อันดับฟีฟ่าเป็นผู้พูดดีกว่า ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซีย ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า เอาชนะไทยให้ได้ด้วยสกอร์ 4-2 หรือไม่ก็ 3-1 มันคงจะเป็นอะไรที่น่าพึงพอใจมาก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า 1-0 ก็พอใจแล้ว แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบคล้ายๆกันว่า ชนะ 1-0 หรือเสมอก็ดีใจแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้ารูปเกมยังคงเป็นแบบนั้น ทีมชาติอินโดนีเซียคงจะแพ้ 2-0 คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถ้านักเตะทีมชาติอินโดนีเซียทุกคนมีความรู้สึกรักชาติเหมือนกับอีวานิมัสก็คงจะดี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ร่างกายยังคงขาดความฟิตและโปรตีน ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง จงทำมันให้ดีที่สุด สู้ๆนะการูด้า คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไง มันจะเป็นก้าวแรกของโค้ชชินแทยัง ทำให้ทีมชาติอินโดนีเซียดียิ่งขึ้นไปอีก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ด้วยจิตวิญญาณแห่งความกระหายชัยชนะ อินโดนีเซียทำได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมชาติอินโดนีเซียชนะ 2-0 ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า อย่าไปมองโลกในแง่ร้าย ให้มองโลกในแง่ดี ทีมไทยก็แพ้2นัดในเกมกระชับมิตรเหมือนกัน แพ้เยอะกว่าด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมชาติอินโดนีเซียชนะ 2-1 ด้วยสปิริตแห่งการูด้า มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สกอร์คงไม่สูง เสมอ 1-1 คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากทีมชาติอินโดนีเซีย ให้ชินแทยังทำทีมต่อไปอีก 3 ปี น่าจะอยู่ในระดับเดียวกับญี่ปุ่น ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ขอชนะแค่ 1-0 ก็พอแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าทีมชาติอินโดนีเซียกลับบ้านพร้อมกับ0คะแนน ผมหวังว่าคณะกรรมการและพนักงานทุกคนในสมาคมฟุตบอลจะลาออกนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า หวังว่าผลการแข่งขันจะออกมาในเชิงบวกสำหรับทีมชาติของพวกเรา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สูงสุดเท่ากับชัยชนะ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เอาชนะทีมชาติไทย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า อินโดนีเซียจะชนะ 8-1 ด้วยสปิริตของชินแทยังและนักเตะทีมชาติอินโดนีเซีย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า มีสติน้อย และเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ชนะ 1-0 ก็พอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สร้างความอับอายให้กับทีมชาติไทยในคืนนี้ อินโดนีเซียชนะ 2-0 และมุมมองของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายกล่าวว่า สกอร์การแข่งขัน อินโดนีเซีย 3 ไทย 2 นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังทีมชาติไทยพ่ายให้กับทีมชาติอุซเบกิสถานไป1-4 ในนัดอุ่นเครื่อง และคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซีย ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ